ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม มีนายกัมปนาทจักรวาลวิเวศศรีพุทธา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี โดยจังหวัดนครพนมครับได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดนครพนมจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นประธานสงฆ์ มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ บิดามารดา ญาติพี่น้องของผู้บัญชาอุปสมบท และประชาชนชาวนครพนมเข้าร่วมในพิธี ซึ่งในเทื่อนี้ครับมีข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวน เก้าสิบเจ็ด รูป บรรพชาอุปสมบทอยู่ในพุทธศาสนาจำนวน ยี่สิบเอ็ด วัน คือระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมจนไปถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม โดยจะศึกษาปฏิบัติธรรม เจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล จนถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีพิธีมอบเกียรติบัตรและพิธีลาสิกขา ทั้งนี้ครับผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนทั่วไป สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับการบรรพชาอุปสมบท และถวายภัตตาหารเพลได้ระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ